กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่วงผ่ากระแสโลกเป็นช่วงที่จะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารในแง่มุมที่ต่างและสร้างสรรค์เพื่อการก้าวทันกระแสโลกครับ ท่านผู้ชมครับการทำความเข้าใจในเรื่องปัจจัยการดำรงอยู่ของระบอบราชาธิปไตยอย่างมั่นคงในกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียนั้นหลังจากที่เผชิญมรสุมระลอกต่างๆที่ผ่านพัดมาในหน้าประวัติศาสตร์ตะวันออกกลาง ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่ผู้สนใจสถานการณ์โลกมุสลิมให้ความสนใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดปรากฏการณ์การตื่นตัวของโลกอิสลามที่ส่งผลให้ผู้นำเผด็จการในหลายประเทศต้องถูกอัปเปหิลงจากอำนาจ กลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียก็ยิ่งได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นครับ การดำรงอยู่ของราชาธิปไตยของประเทศในอ่าวเปอร์เซียเพราะเป็นระบอบกษัตริย์ที่มีการเคลื่อนไหวปรับตัวและยืดหยุ่นสูง และกษัตริย์เหล่านี้ควบคุมกิจการของประเทศอย่างรอบด้าน แตกต่างจากระบอบกษัตริย์ทั่วไป ทั้งทางด้านเศรษฐกิจวิถีทางสังคมและการเมืองทำให้เกิดการผูกขาดอำนาจในสถาบันหลักๆของรัฐ โดยการยึดตำแหน่งสำคัญในรัฐบาลไว้พร้อมกับสร้างเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ขึ้น ระบอบกษัตริย์นี้จึงสามารถครองอำนาจได้อย่างมั่นคงและลดโอกาสการเกิดอำนาจอิสระอื่นขึ้นมาท้าทาย นอกจากมีลักษณะพิเศษแล้วความชอบธรรมของ ราชวงศ์กษัตริย์อันเกิดจากปัจจัยทางวัฒนธรรมศาสนาและความเป็นชนเผ่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ นอกจากนี้พวกราชวงศ์กษัตริย์ต่างอ้างว่าตนเองนั้น สืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์มาจากสายตระกูลที่เป็นผู้ปกครองในอดีตโดยเฉพาะราชวงศ์อาลิซาอุดของซาอุดิอาระเบียนั้นประกาศว่าตนเองเป็นผู้พิทักษ์ศาสนสถานที่สำคัญสองแห่งของอิสลามนั่นคือมัสยิดฮารอมแห่งนครมักกะห์และมัสยิดนบวีที่นครมะดีนะห์ สาเหตุเหล่านี้จึงส่งผลให้ราชวงศ์กษัตริย์ในกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียนั้น อ้างความชอบธรรมและดำรงอยู่ในอำนาจอย่างมั่นคงมากกว่ารัฐบาลของกลุ่มประเทศตะวันออกกลางที่มีรูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐอาหรับที่เป็นรัฐบาลแบบ secular แต่ความชอบธรรมทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมดังกล่าวนั้นไม่ใช่ลักษณะดั้งเดิมของการเมืองการปกครองในภูมิภาคโดยเฉพาะระบบการสืบสันตติวงศ์แต่ความชอบธรรมเหล่านี้ส่วนใหญ่นั้นจะถือกำเนิดมาจากกระบวนการสร้างประเทศ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากจักรวรรดินิยมเป็นเกมการเมืองและกับดักของมหาอำนาจหลังยุคอาณานิคมครับยิ่งไปกว่านั้นราชวงศ์กษัตริย์ยังได้ประโยชน์จากภาพลักษณ์ด้านลบของระบอบเผด็จการอำนาจนิยมในตะวันออกกลางเพราะเกิดการเปรียบเทียบระหว่างสองรูปแบบการปกครองที่ทำให้ ราชวงศ์กษัตริย์แห่งรัฐรอบๆอ่าวเปอร์เซียนั้นมีความได้เปรียบกว่าทั้งทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจและมองดูแล้วจะมีความเลวร้ายน้อยกว่าผู้นำเผด็จการที่สร้างวงจรอุบาทเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องราชวงศ์กษัตริย์เหล่านี้เปิดเสรีทางการเมืองในลักษณะจากบนลงสู่ล่างมากกว่ากลุ่มประเทศอาหรับสาธารณรัฐที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากว่า ราชวงศ์กษัตริย์นั้นสามารถสร้างรูปแบบตัวแทนของตนแบบจัดฉากขึ้นได้โดยไม่ต้องกังวลกับการเลือกตั้งเพราะไม่มีการเลือกตั้งอยู่แล้วครับ ราชวงศ์กษัตริย์เหล่านี้ยังสามารถจัดการความหลากหลายของกลุ่มต่างๆทางสังคมได้เป็นอย่างดีครับโดยวางตำแหน่งของตนเองนั้นให้อยู่ตรงกลางในการที่จะสร้างความสมดุลมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและราชวงศ์ตลอดจนกำหนดควบคุมสังคมให้เดินไปตามความประสงค์โดยเฉพาะในสังคมที่การหลั่งเลือดเป็นธรรมเนียมโบราณและความแตกแยกระหว่างเผ่านั้นเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วอย่างเช่นราชวงศ์ของอาลีซาอุดซาอุดิอาระเบียนั้นก็อยู่ท่ามกลางนักวิชาการวะฮบีที่หัวแข็งแต่ก็สามารถที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงจนนักวิชาการเหล่านั้นตามไม่ทัน ทั้งที่สมาชิกราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียนั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของอิสลามอย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว แถมยังเป็น ผู้ตามสหรัฐอเมริกาในทุกกรณีนักวิชาการประจำราชสำนักนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ท่านผู้ชมครับเสรีภาพทางการเมืองและความเป็นสังคมที่หลากหลายของรัฐกษัตริย์ในอ่าวเปอร์เซียนั้นก่อให้เกิดผลอย่างน้อย3ประการด้วยกันก็คือประการแรก การคัดค้านต่อต้านอำนาจรัฐถูกเบี่ยงเบนออกไป เพิ่มโอกาสของการที่จะตั้งคนของตนเองเข้าไปดำรงตำแหน่งและทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นแตกย่อยออกเป็นกลุ่มก้อน ไร้ซึ่งพลังอำนาจเมื่อประชาชนเกิดความแตกแยกแบ่งย่อยในกลุ่มกันเองแล้วก็จะกลายเป็นการเปิดทางให้กับราชวงศ์กษัตริย์เหล่านี้เล่นบทบาทเป็นศูนย์กลางของอำนาจ อันทำให้เกิดคะแนนนิยมในกลุ่มต่างๆฝ่ายต่างๆขณะเดียวกันก็สามารถควบคุมฝ่ายค้านได้ในเวลาเดียวกันครับ ประการที่ 2 แม้นผู้ปกครองของกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียจะใช้ทั้งเครื่องมือทางศาสนาวัฒนธรรมและการเมืองในการรักษาสถานภาพเดิมและสร้างความชอบธรรมในการดำรงไว้ซึ่งสถาบันการปกครองในแบบราชาธิปไตยแต่ทั้งหมดนั้นก็ยังไม่สามารถอธิบายเสรีภาพของกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียภายหลังจากปรากฏการณ์การตื่นตัวของโลกอิสลามได้เกิดขึ้นอย่างครอบคลุมเพราะปัจจัยที่สำคัญอีกการหนึ่งก็คือ การใช้ความมั่งคั่งร่ำรวยจากรายได้น้ำมันนั้นแจกจ่ายช่วยเหลือด้านสวัสดิการแก่ประชาชน นอกจากจะควบคุมเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วเหล่าผู้ครองนั้นยังสร้างเครือข่ายระบบอุปถัมภ์กระจายผลประโยชน์ให้ประชาชนที่เป็นเครือข่ายกลุ่มต่างๆทั้งนี้เพื่อลดเสียงคัดค้านจากฝ่ายต่อต้านนั่นเองครับ ส่วนประการที่ 3 นั้นหลังจากการลุกฮือของประชาชน ในปรากฏการณ์การตื่นตัวของอิสลาม กลุ่มราชาธิปไตยในกลุ่มประเทศอาเบเชียนั้นต่างก็ใช้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้เป็นประโยชน์โดยการออกนโยบายสนับสนุน ช่วยเหลือเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชนอย่างทั่วหน้า นอกจากนั้น องค์กรคณะมนตรีความร่วมมือแห่งอ่าวเปอร์เซียนั้นยังให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจแก่ประเทศสมาชิกที่ร่ำรวยน้อยที่สุดอย่างโอมานและบาห์เรนอีกด้วยครับ ทั้งยังมีการสนับสนุนการเงินแก่ประเทศนอกสมาชิกที่ปกครองด้วยระบอบราชาธิปไตยเหมือนกันอย่างเช่นจอร์แดน เพื่อให้มีความสามารถในการรับมือกับกระแสลุกฮือปฏิวัติของประชาชนในประเทศครับ อย่างไรก็ตามครับ ปัจจัยทางเศรษฐกิจจากความร่ำรวยจากรายได้มหาศาลของน้ำมันนั้น ก็ไม่ได้ประกันถึงเสถียรภาพในกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซีย หลังจากปรากฏการณ์การตื่นตัวในโลกอิสลาม เพราะความจริง ถึงแม้ว่าลิเบียจะมีน้ำมันที่ดีที่สุดในโลก ก็ไม่สามารถปกป้องวิกฤตได้ และ อย่างไรก็ตามครับ การดำรงอยู่อย่างมั่นคงของราชาธิปไตยของประเทศในอ่าวเปอร์เซียนั้น เกิดจากการผสมผสานปัจจัยต่างๆ เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางศาสนาและวัฒนธรรม ปัจจัยของการควบคุมกลุ่มการเมือง ยิ่งเมื่อผนวกกับปัจจัยสุดท้ายคือ พันธมิตรทางภูมิรัฐศาสตร์ นอกภูมิภาคอย่างสหรัฐอเมริกาเข้าไปด้วยแล้วยิ่งชัดเจนครับ ปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นั้นถือเป็นปัจจัยที่สำคัญในการอธิบายเรื่องเสรีภาพทางการเมืองของกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซีย กล่าวคือเนื่องจากประเทศเหล่านี้มีน้ำมันเป็นพลังงานที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของโลก ประกอบกับที่ตั้งของประเทศเหล่านี้อยู่ในตำแหน่งภูมิยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโลก จึงทำให้เกิดความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นระหว่างมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา กับเจ้าผู้ครองราชวงศ์ต่างๆ ในกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียนั่นเองครับ ผลประโยชน์ของมหาอำนาจไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซีย แต่ครอบคลุมไปถึงประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วย ไม่ว่าจะเป็นตุนิเซีย อียิปต์ ลิเบีย หรือเยเมน ซึ่งเป็นประเทศที่มหาอำนาจเคยสนับสนุน ฝรั่งเศสและอิตาลีนั้นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับลิเบีย ฮุสนี มูบารอก อดีตประธานาธิบดีอียิปต์ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับยุโรปและสหรัฐอเมริกา ผู้นำตุนิเซีย ไซนุลอาบิดีน บินอาลี ก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฝรั่งเศส นอกจากการเป็นพันธมิตรกับมหาอำนาจแล้ว ราชวงศ์กษัตริย์ของกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซีย ยังใช้อำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร ในการจัดการกับกระแสการประท้วงของประชาชน ในนามขององค์กรคณะมนตรีความมั่นคงแห่งอ่าวเปอร์เซีย ประเทศสมาชิกมักจะใช้กลไกขององค์กรนี้ในการจัดการปัญหาที่ผู้นำแต่ละประเทศเห็นว่าเป็นภัยคุกคามความร่วมมือเสรีภาพของประเทศสมาชิก ขณะเดียวกันก็ใช้การปฏิบัติการทางทหารร่วมกันเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในประเทศสมาชิกประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่สิ่งที่กำลังเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศในอ่าวเปอร์เซียตามความรู้สึกนึกคิดของพวกเขาก็คือ การตื่นตัวสู่อิสลามของประชาชาติมุสลิมที่นับวันนั้นจะมีพลังที่กล้าแข็งขึ้นทุกวันครับ พบกับผมและผ่ากระแสโลกได้ใหม่ในตอนต่อไปครับ